สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะในวันพุธที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบกันนะคะ ให้เรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ไปในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด ค่ะ เราไปเรียนกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาการบวกกันค่ะ ข้อแรก พ่อค้าขายดินสอสีดำได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แท่ง และขายดินสอสีแดงได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แท่ง พ่อค้าขายดินสอได้ทั้งหมดกี่แท่ง นะคะ นักเรียนก็เอาตรงตัวเลขอะนะคะ มาใส่ตรงประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ หนึ่งร้อย สามสิบห้า นะคะ ตั้ง บวกด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้ไม้บรรทัดตี อ่ะ ต่อมา เราก็มาหาคำตอบกันทางด้านหน้านะคะ เอา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตั้ง บวกด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตีเส้นใต้หนึ่งเส้น เรามาดูที่หลักหน่วย ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ เอาเก้าไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาห้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ใส่ สี่ทดหนึ่ง นะคะ บวกหลักหน่วยไปทดในหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ บวกหลักสิบ สามบวกเก้า นะคะ สามบวกเก้า เอาเก้าไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาสาม เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทดหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง ต่อมาค่ะบวกหลักร้อย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองทดอีกหนึ่งเป็นสาม นะคะ เราก็ได้คำตอบคือสามร้อยสามสิบสี่ ตีเส้นใต้สองเส้นตอบ สามร้อย สามสิบสี่ ใส่หน่วยด้วยนะคะหน่วยเป็นแท่ง ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง <coughs> ข้อที่สองกล่องใบแรกนะคะมีกระดาษ ห้าร้อยแปดสิบแผ่น กล่องใบที่สองมีกระดาษมากกว่ากล่องใบแรก สองร้อยห้าสิบห้าแผ่น กล่องที่สองมีกระดาษกี่แผ่นนะคะ โจทย์ก็บอกมานะคะบอกจำนวนของกระดาษกล่องแรกแต่กล่องที่สองอ่ะไม่ได้บอกนะคะ แต่บอกว่าของที่สองน่ะมีกระดาษมากกว่ากล่องใบแรกสองร้อยห้าสิบห้าดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือเขาอยากจะรู้นะคะจำนวนของกระดาษในกล่องที่สองนะคะนักเรียนก็เอาห้าร้อย แปดสิบตั้ง บวกด้วย สองร้อย ห้าสิบห้า เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ หาคำตอบ ห้าร้อยแปดสิบตั้ง บวกด้วย สองร้อย ห้าสิบห้า ตีเส้นใต้ อ่ะเราก็มาบวกกันในหลักหน่วยนะคะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ต่อไปค่ะบวกหลักสิบ เอาแปดไว้ในใจชูมือขึ้นมาห้า แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใส่ สามทดหนึ่ง ต่อมาค่ะบวก หลักร้อยห้าบวกสองได้เจ็ดนะคะทดอีกหนึ่งเป็นแปด นะคะ เราก็จะได้คำตอบข้อที่สองนะคะ ก็คือ แปดร้อยสามสิบห้านะคะ แปดร้อยสามสิบห้า หน่วยก็คือแผ่น อ่ะ ตอนที่หนึ่งเรียบร้อยนะคะพอเรามาดูตอนที่สองต่อ ตอนที่สองให้เราแสดงวิธีทำนะคะ ถนนเส้นแรก ยาวกว่าถนนเส้นที่สอง สี่ร้อยห้าสิบแปด เมตร ถ้าถนนเส้นที่สองยาว ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ถนนเส้นแรกยาวเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็คือเขาบอก นะคะ ถนนที่สองมาแต่ถนนเส้นแรกเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะคะ นักเรียนก็เอา เอาถนนเส้นแรกยาวกว่าถนนเส้นที่สองเนี่ยตั้งเลยนะคะ เขียนเลยค่ะ ถนน เส้น แรก ยาว กว่า ถนน เส้น ที่ สอง สี่ร้อยห้าสิบแปด เมตร ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สอง ถ้าถนนเส้นที่สองยาว ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตร เอามาใส่บรรทัดที่สองนะคะ ถ้าถนน เส้น ที่ สอง ยาว ห้าร้อย สามสิบเจ็ด เมตร เขียนตัวเลขตรงหลักกันนะคะ ตีเส้นใต้หนึ่งเส้น อ่ะ เราก็มาหาคำตอบกันนะคะ บรรทัดที่สาม ถนนเส้นแรกยาว นะคะ เขียนมาต่อ ถนน เส้น แรก ยาว ใส่เมตรข้างหลัง อ่ะเรามาหาคำตอบกัน หลักหน่วย แปดบวกเจ็ดนะคะแปดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ แปดบวกเจ็ดนะคะเอาแปดไว้ใจชูมือขึ้นมาเจ็ด แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ ได้สิบห้าใส่ห้า ทดหนึ่ง นะคะต่อไปค่ะบวกหลักสิบ ห้าบวกสามได้แปดทดอีกหนึ่งเป็น เก้า ต่อไปค่ะ บวกหลักร้อยสี่บวกห้า ได้เก้า นะคะเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าถนนเส้นแรกเนี่ยยาวเท่าไหร่ ตอบ ตีเส้นใต้สองเส้นนะคะ อ่า เก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ เรียบร้อยนะคะในหน้าที่สี่สิบเจ็ดนะคะต่อไปค่ะนักเรียนเปิดไปหน้าที่สี่สิบแปดนะคะ หน้าที่สี่สิบแปดมันจะเป็นในเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะ อ่ะมาดูข้อแรก เมื่อวานพ่อวิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทาง สองร้อยห้าสิบห้า เมตรนะคะ วันนี้พ่อวิ่งออกกำลังกาย ได้ระยะทางมากกว่าเมื่อวาน อ่ะขอโทษนะคะวันนี้พ่อวิ่งออกกำลังกายได้ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรวันนี้พ่อวิ่งออกกำลังกายได้ระยะทางมากกว่าเมื่อวานกี่เมตรนะคะ นักเรียนก็จัดการนะคะ เอา ตรงตัวเลขลงมาแต่ ในข้อที่หนึ่งเนี่ย นะคะ โจทย์ก็ให้มาสองร้อยห้าสิบห้านะคะและต่อมาก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบสิ่งสำคัญในเรื่องของการลบนะคะนักเรียนจะต้องเอาเลขมากเป็นตัวตั้ง นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องเอาวันนี้พ่อวิ่งออกกำลังกายได้ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะมาเป็นตัวตั้ง อ่ะเอาเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรมาเป็นตัวตั้งนะคะ ต่อไปค่ะเครื่องหมายลบเลย ลบด้วย สองร้อย ห้าสิบห้า เท่ากับ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาหาคำตอบกันว่าวันนี้พ่อจะวิ่งออกกำลังกายได้ระยะทางมากกว่าเมื่อวานกี่เมตรนะคะ เอา เจ็ดร้อย ห้าสิบนะคะเป็นตัวตั้ง ลบด้วย สองร้อย ห้าสิบห้า ตีเส้นใต้ ศูนย์ลบห้าไม่ได้นะคะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ เมื่อศูนย์ลบห้าไม่ได้นะคะตัดศูนย์ทิ้ง นะคะเอาศูนย์ไปไว้ข้างบน ต่อมาศูนย์ไปขอยืมห้านะคะในหลักสิบ ห้าให้มาหนึ่ง ตัวของห้าเองนะคะเมื่อถูกขอยืมแล้วก็ลดลงเหลือสี่ นะคะอ่ะเราก็มาลบกันในหลักหน่วยนะคะ สิบลบห้าได้ห้า อ่ะ ต่อมาค่ะหลักสิบ สี่ลบห้านะคะก็ลบไม่ได้เราก็ไปขอยืมในหลักร้อยหลักร้อยให้มาหนึ่ง นะหลักร้อยเมื่อถูกขอยืมไปแล้วก็เหลือหกนะคะ อ่ะ เราก็มาจัดการนะคะ ลบกันในหลักสิบนะคะนับตั้งแต่ห้าไปหาสิบสี่ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะก็จะได้เก้า ต่อมาค่ะหลักร้อย หกลบออกสักสองนะคะ ก็จะเหลือสี่ ได้คำตอบแล้วนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ สี่ร้อย เก้า สิบห้า นะคะหน่วยเป็นเมตรค่ะ นะคะเรียบร้อยข้อที่หนึ่ง ต่อมานะคะข้อที่สอง กระดาษห่อหนึ่งมีหกร้อยแผ่น นำไปใช้ แล้วยังเหลือ สองร้อยสามสิบแปดแผ่นนะคะ นำกระดาษไปใช้ กี่แผ่นนะคะ ข้อนี้นักเรียนจะต้องตั้งใจดูนะคะในการหาคำตอบนะ หกร้อยนะคะมาเป็นตัวตั้งเขียนตรงประโยคสัญลักษณ์เลย ลบด้วย สองร้อย สามสิบแปด เท่ากับ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ มาหาคำตอบกัน หกร้อยนะคะเป็นตัวตั้งลบด้วย สองร้อย สามสิบแปด ตีเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ <coughs> ต่อมาค่ะเราก็จัดการลบกันในหลักหน่วย ศูนย์ลบแปดไม่ได้ตัดศูนย์ทิ้งนะคะ เอาศูนย์ไปใส่ข้างบน ศูนย์ในหลักหน่วยไปขอยืมศูนย์ในหลักสิบ ศูนย์ในหลักสิบก็ไม่มีให้ยืมนะคะตัดศูนย์ทิ้งเอาศูนย์ไปใส่ข้างบน ต่อมาศูนย์หลักสิบไปขอยืมหลักร้อยนะคะหลักร้อยให้มาหนึ่ง นะคะหลักร้อยนะคะเมื่อถูกขอยืมไปแล้วจากหกก็จะเหลือห้า อ่ะทีนี้หลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ ก็สามารถยืมหลักสิบได้แล้วนะคะ หลักหน่วยไปขอยืมหลักสิบหลักสิบให้มาหนึ่ง สิบเมื่อถูกขอยืมไปแล้วก็จะเหลือเก้า นะคะก็จะเหลือเก้า ทีนี้เราก็สามารถลบกันได้แล้วนะคะ สิบหักออกสิบแปดก็จะเหลือสอง ต่อไปเก้าลบออกสิบสามก็จะเหลือหก ต่อไปค่ะหลักร้อย ห้าลบออกสิบสองก็จะเหลือสาม นะคะ นั่นหมายความว่าเรานะคะ นำกระดาษไปใช้ สามร้อยหกสิบสองแผ่นนะคะ ตีเส้นใต้สองเส้น สามร้อย หกสิบสอง แผ่น เรียบร้อยทั้งสองข้อนะคะในตอนที่หนึ่งต่อมาค่ะ มาดู ตอนที่สองให้เราแสดงวิธีทำนะคะ ตอนที่สอง เขาบอกว่า ฟ้าและฝนมีส่วนสูงต่างกัน สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ต่อมา ถ้าฟ้าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร และสูงกว่าฝน ฝนจะสูงกี่เซนติเมตร นั่นหมายความว่าโจทย์เขาบอกความสูงของฟ้ามานะคะ แต่โจทย์เขาไม่ดอกเขาไม่ได้บอกความสูงของฝน สิ่งที่โจทย์อยากรู้คืออยากรู้ความสูงของฝนนะคะ แต่ก็บอกส่วนต่างมาก็คือ <coughs> สูงกว่ากันเนี่ย สิบเจ็ด เซนติเมตร นะคะ นักเรียนก็เอา ตัวเลขมากเป็นตัวตั้งคือ ตรงนี้ ถ้าฟ้าสูง หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ มาเป็นตัวตั้งนะเขียนเลย ถ้า ฟ้า สูง หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เซนติเมตร อ่ะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่สอง ฟ้าและฝนมีความสูงต่างกัน สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เอามาเขียนในบรรทัดที่สอง ฟ้า และ ฝน มี ส่วน สูง ต่างกัน สิบเจ็ด เซนติเมตร อ่ะ ตีเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ อย่าลืมเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายห้ามลืม ต่อมาค่ะ บรรทัดที่สาม ฝนสูงกี่เซนติเมตรนะคะ เขียนว่าฝน สูง นะคะ กี่เซนติเมตรนักเรียนไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แต่เซนติเมตรข้างหลังนะ เซนติเมตร อ่ะทีนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะ หลักหน่วยสี่นะคะลบเจ็ดไม่ได้นะคะเมื่อสี่ลบเจ็ดไม่ได้ตัดสี่ทิ้ง เอาสี่ไปใส่ข้างบนนะคะ สี่ไปขอยืมห้า ห้าให้มาหนึ่งนะคะ อืม ห้าเมื่อถูกขอยืมไปแล้วก็จะเหลือสี่ อ่ะทีนี้ เราก็จัดการหาคำตอบนะคะสิบสี่ลบออกสักเจ็ดนะคะ กำมือนะคะ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ด อ่ะต่อไป หลักสิบนะคะ สี่ลบออกสักหนึ่งก็จะเหลือสาม หลักร้อยนะคะไม่มีตัวลบดึงลงมาได้เลยนะคะ นั่นหมายความว่า ฝนสูง นะคะหนึ่งร้อย สามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เรารู้แล้วว่าฝนสูงเท่าไหร่นะ ต่อมาค่ะ เราก็มาตอบนะคะ ตอบตอบ นะคะ ใส่ ตัวเลขได้เลย หนึ่งร้อย สามสิบเจ็ด นะคะเซนติเมตร อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองหน้านะคะ
เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปการสอนไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงทำกันได้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาเรียนนะคะในบทที่สามกันนะคะ ในเรื่องของความยาวกันค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ